ครับช่องธนดลคนขับรถบัสระเพลิน Official ครับพี่น้องนี่ มันเป็นพ่อพ่อฮักอีกคนหนึ่งครับ หน้าตาเหมือนเด็กแต่อายุ ซื้อของมาฝากอีหลาครับนี่ นี่พ่อนุ่นครับนุ่น นุ่นน้อยนุ่นน้อย กำลังเตรียมของให้ลูกสาวอยู่ ไป เอาไอ้นี่แหละมีคนเฝ้าอยู่เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เอาไว้นี่แหละเสื้อไป ที่เรา ไปอย่างดิ นี่มาไกลเนี่ย มาแต่ไหนสระบุรี อ่าสระบุรีมาไกลเนาะ ทำอะไรเสื้อ เสื้อเขาไม่เอาเขาจะเอาเสื้ออุ๋งอิ๋ง เห็นปะ มาถ่ายรูปไหม
ไม่เห็นมา
เอา โอ้ครับข้อเสียดีเลยฮะ ใครสูงกว่ากัน <laughs> เดี๋ยว อ่าหนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค
ตาเบิ่งหลาก่อนบ่จ้ะ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวถามหน่อยให้พ่อทอมมาไหมเนี่ย
มา
เอาบอกพ่อทอมหน่อยเลย
พ่อทอมมาก็มาดู ถ้าไม่ไปหน้าเวทีก็มาอยู่หลังเวทีก็ได้นี่
อ่าฝากไว้นะทอมนะ
แกบอกว่าแกไม่มาหนู
<laughs> เกไข่ เกมาเจอเกมาจากนู่นเกมาเจออะไรนะ
จะมาก็มาหน่อย
เออ
วันนี้หนูกลับอีสานแล้วนะ ไม่มาส่งหนูเหรอ
เออเดี๋ยวพ่อแท็กไปหา <laughs> ฝากบอกด้วยนะ ทอม <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยตาย ฮะ นี่นี่อยู่นี่ มา นี่อ่ะ เห็นอยู่เมื่อกี้ เห็นอยู่นี่ อยู่วิธีเปล่าไม่รู้พ่อนนท์ เอาลอง เอาลอง ต่อแล้ว อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ว้าเจอพ่อทุกวัน
เจอทุกวันเจอทุกวัน
อืม โอ้ซีบีใส่รถชุดตำรวจเลยพี่น้อง สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่น้องเข้ากันอยู่แบบนี้ครับ
เอ๊ะตอนเรานั่งกินเบียร์อยู่มึงบอกให้กูโทรหา พี่หรือเปล่าวะ
อำนวยการ โอ้มาจะใส่พี่น้องเลย นี่ว่าตีใกล้หลาย
ร้อยบาท
สวัสดีครับ
หนึ่งร้อยบาท
ได้ครับได้ครับ
มากินข้าวนะ
ไม่กินข้าวแม่แกง
ซื้อดอกทีมบ้านอันนี้ร้อย
สมยังสมเนื้อบ่
ค่ะแล้วสั่งหมูกับเนื้อ
หมู
แกงขี้เหล็ก
ถ้าได้โดนกินเนื้อป่ะน่ะ
กินได้หมดครับ
ว่าเราไปกินตะกี้
บ่กิน
เอามาให้ร้อยเดียว
อะไรนะ
ได้ป่ะ
มันสีแต่หมด
เอามาให้ร้อยเดียว
จ้าเดี๋ยวเอามาให้จ้า
จ้า
แล้วว่าขี้เหล็กถ้าบ่แซ่บก็ไปหาหมอ
เอามาแซ่บก็ไปหาหมอ
เออแกงขี้เหล็กถ้าอีแม่แกงบ่แซ่บไปหาหมอ
หมอได้แม่เมื่อคืนเขาจะไปเขาไปโรงพยาบาลอยู่เมื่อคืนนี่
พอกันใช้อยู่ไหน
เพราะว่าท้องเสีย
ไปกินหยังจึงท้อง
สิว่าไปกินก็เลยถามว่ากินอะไรมา บอกว่าไปกินเขาไอ้แกะเนื้อปลาแกะ
โอ้ยแม่น่ะไปกิน
โอ้จะเข้าหมามันยัง
ปลาเขาจะเอามาแต่ใส่
ปลาโมหูว่าปลาหยังสีหน้าตากแดดบ่สีเดียว
นี่คือ
ฮะ
แล้วโดนเอาปิ้งอึ้งบ่
โอ้ยตัวเดียวมันบ่อิ่มแล้วจะกินต้นชุงเลยเอาให้แม่กินก่อนพี่น้องให้พ่อแม่กินข้าวก่อนไปว่าเพิ่น
บอกให้แปมมากินข้าวดีนะ
ครับ ปอมแปมมีใจล่ะ เขายังไม่ได้ตอบเลยพี่น้อง กินข้าว โอ้แต่ยังกินน้อยเนาะ
ตำมะม่วงหาวค่ะพ่อ
เออพี่น้องน้ำตาแตก
ใส่มะตอง แกงหน่อไม้
มีอะไรกินวันนี้แกง
อาหารครัวแกงหน่อไม้โน่นยังไม่เสร็จ
ครับพี่น้องนี่ครับชมบรรยากาศ ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่นะครับที่เอาข้าวให้ครับ มามาเตเว่นแท้พี่น้อง คือมาเตเว่นแท้ ก็มาแต่มื้อเช้าแม่นบ่นี่ แกงขี้เหล็กกับ ส้ม ส้มหมู แหนมหมู เนี่ยเตียนนท์อยู่ข้างบนเปล่า นี่ไงเออใช่ใช่นี่วะ อยู่หน้าเวทีเปล่า แกน่าจะอยู่หน้าเวทีเนี่ย อันนี้ไงเจ๊บีนี่ไงเจ๊ เจ๊ เอาเจ๊เรือเจ๊เสียไปไหน เออฝากรถนี่ ให้ให้ ให้ให้ให้เจ๊ก็เหมือนให้กันแหละ อ่าถ่ายรูปให้ถ่ายรูป หนึ่งสอง ครับผม
ถ่ายเนี่ยอ้าวคุณบีอย่าเพิ่งถ่ายให้หน่อย
อ่ะ ผมบอก
ถ่ายนะ
ได้ครับ
ได้ปะ นี่คนชัยภูมิด้วยกันเนาะ
หนึ่งสอง ครับผม
คนบ้านนนทสะทรคือกันบ่นี่อยู่ชัยภูมิ
ปลาชัยภูมิอ่ะ
เนี่ยชัยภูมิอยู่ในตัวจังหวัดอ่ะ
อ่านี่บ้านเดียวกับเจ๊เรานี่
บ้านนนทสะทรอ่ะ
ครับผมอยู่ตรงนี้